คุณผู้ชมค่ะ อากาศร้อนๆ แบบนี้เหมาะมากเลยกับความร้อนแรงของสี่สาว Kiss of Life ค่ะ
ค่ะ
ลัดฟ้ามาหาคิสซี่ชาวไทยเขาเรียกแฟนคลับว่าคิสซี่
น่ารัก
มาเป็นงาน fan meeting คุณผู้ชมน่ารักมากนะ
อุ๊ยสวยจัง
แล้วก็มาแจกความน่ารักถึงไทยรัฐทีวีของเราเลย แล้วบอกเลยว่าสี่สาวดีกรีทางด้านดนตรีเนี่ยไม่ธรรมดานะ แต่ละคนมีประสบการณ์แล้วก็เป็นเจ้าแม่ entertain ของแท้เลยคุณผู้ชม พวกเธอเดบิวต์ด้วยความร้อนแรงแล้วแต่ละ stage คือบอกเลยทำถึงจ้า
อืม
เรื่องเจ้าแม่คอนเทนต์ไม่พลาดนะคะ สาวๆเนี่ยคือหนึ่งในเจ้าแม่คอนเทนต์ TikTok เลยก็ว่าได้ค่ะ
ค่ะ
เคยมีไวรัลฮิตใน TikTok ด้วยนะ แล้วก็เป็นคลิปการแสดงครั้งแรกที่เมืองไทยคุณผู้ชม
สวยมาก
พวกน้องๆนะบอกว่าทราบดีค่ะว่ามีแฟนคลับแบบว่าหวีดความฮอตของพวกชี แล้วก็พากันชื่นชมว่าทำถึงจึ้งเกินแกนะ นี่ยังไม่นับรวมไปถึงคอนเทนต์อื่นๆ ที่รวมตัวกันทำคลิปไหนก็เป็นไวรัลตลอดค่ะ สาวๆบอกว่าเคล็ดลับไม่ได้มีอะไรมากเลย
ค่ะ
เอาแค่ว่าเสื้อผ้าหน้าผมพร้อมวันไหนก็รีบถ่ายเก็บไว้วันนั้นค่ะพอเราถามถึงไวรัลดังในไทยก็ไม่พลาดน้องซ้อมมาแล้ว
อา
รู้ว่ามาเมืองไทยเดี๋ยวพี่ๆจ่อไมค์สามแน่ๆ
จ้ะ
นะเราก็ให้น้องนัตตี้หนึ่งในสมาชิกเนี่ยเป็นชาวไทยนะ
คนนี้
น้องนัตตี้เนี่ยผมดำหน้าม้าคนนี้
โอ๊ยน่ารัก
สอนเพื่อนๆมาแล้วอ่ะจะสอนคำไหนมาบ้างจัดไปค่ะ
สวัสดีค่ะพวกเรา KISS of Life ค่ะ
สวัสดีค่ะพวกเรา KISS of Life ค่ะ
ก็ถ้าแบบเพื่อนๆเขาอยากรู้คำว่าอะไรเราก็แบบสอนเขาค่ะ แล้วก็สำหรับนัตตี้ก็แบบยังไม่ค่อยรู้แบบภาษาที่แบบเดี๋ยวนี้เขาแบบพูดกันเมื่อวานก็เพิ่งเรียนมาแบบคุณน้าอะไรกัน <laughs> เพิ่งเรียนมาเหมือนกันพอเรียนมาปุ๊บก็แบบสอนน้องๆสอนเพื่อนๆด้วยเหมือนกันค่ะ
สวยมงลงนะคะ
Kiss of Life ทำถึง
ทำ
ทำถึงทำถึง
อิ่ม
อิ่มแล้ว
อิ่ม
อิ่มแล้ว
แล้ว ทุกคนเหมือนกับ Kiss of Life มากฮาร์ดมากแบบ สุดสุดยอดมากค่ะวันนั้นแบบนัตตี้ แล้วแบบทุกคนเด็กๆก็เหมือนกันเขาก็แบบบอกมาหาตีเราก็บอกว่า แฟนๆไทยแบบสุดยอดมาก ใช่ค่ะวันนั้นก็แบบทุกคนดีใจมาก happy มากค่ะ
สวยมาก
So we are coming back for our first single on April 3rd with our title song, Midas Touch. We prepared a very hot stage and another hot comeback. So I hope you guys look forward to it and stay tuned for what's coming up.
โอ้โฮสุดยอดเลยอ
สวยน่ารัก
พวกเราตอนนี้
ะ
มาก
โดนตกกลายเป็นคิสซี่กันหมดแล้ว
อืม ใช
เห็นแล้วมันแบบกระชับ
นะคะ
่
กระชวยกระชุ่มกระชวยมากๆเลยคุณผู้
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ชมค่ะและ